Three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ Natchayathorn sorn Math Channel นะคะ วันนี้ครูหนึ่งนะคะ จะพานักเรียนมาแก้สมการตรีโกณมิติกันนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะลูกเขาบอกว่าให้นักเรียนหาเซตคำตอบของสมการที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เขากำหนดนะคะว่าเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสองพายนะคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองครูได้พาทำไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ มีเงื่อนไขครูหนึ่งขอเขียนเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ก็คือ x เราเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสองพาย ดังนั้นจากมุมตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเวลาเราตอบเราต้องตอบเป็นมุมของเรเดียนนะคะ โอเคนะ ตอบติดค่าพายนะลูก ไปข้อที่สามเลยค่ะลูก ข้อที่สามเขาบอกว่าสองไซน์กำลัง สอง x บวกไซน์ x เท่ากับศูนย์ ในเจอเราเจอเคสอย่างนี้นะ โอเคเลยเรามองก่อนลูก ประโยคนี้หนูดูนะ ฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันไซน์เหมือนกันแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้มองภาพแล้วเนี่ย น่าจะดึงตัวร่วมก็ออกเลยใช่ไหมลูก อ่ะเรามาดึงตัวร่วมกันนะคะ ก็คือวิธีทำก่อนเลย อ่ะวิธีทำลอกโจทย์มาลูก ขออนุญาต copy เลยแล้วกัน ลอกโจทย์นะคะ จากนั้นนะลูก หนูดึงตัวร่วมเลยนะคะ คือพจน์ที่หนึ่งมีไซน์พจน์ที่สองก็มีไซน์นะคะ ใช้การดึงตัวร่วมง่ายที่สุดเวลาแก้สมการ ก็จะกลายเป็นไซน์ x วงเล็บนะคะ เรามันมีประโยคนี้ดูพจน์นี้นะคะ พจน์นี้นะคะ ดึงไซน์ออกไปหนึ่งตัวนะคะ ลูกก็จะเหลือสองกับไซน์นะคะ ก็จะได้เป็นสองไซน์ x นะคะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์โอเคไหมคะลูก จากนั้นหนูก็มันแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะได้เป็น sin x ตัวนี้นะลูกจะได้เป็นตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ หรือในวงเล็บอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะมันคูณกันแล้วจะได้เท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมลูก ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ ดังนั้นถ้า sin x เท่ากับศูนย์นะ เดี๋ยวเราจะแก้สมการกัน หรือสอง sin x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ แก้สมการเนาะ หนูก็ไปมองว่า sin เท่ากับศูนย์อ่ะไปมองถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณหนึ่งให้ดูภาพดีกว่า อ่ะวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะลูก ค่าไซน์คือค่า y ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นศูนย์องศาพายส่วนสอง พายสามพายส่วนสองแล้วหรือสองพายตรงนี้นะคะลูก มุมซ้ายเท่ากับหนึ่งอ่ะตรงนี้คู่อันดับอะไรเอ่ย x หนึ่ง y ศูนย์นะคะ อันนี้ x ศูนย์ y หนึ่งนะคะ ข้อนี้เป็น x ลบหนึ่ง y ศูนย์ใช่ไหมคะลูก ตรงนี้จะกลายเป็น x ศูนย์ y ลบหนึ่งนะคะ แล้วโจทย์เขาบอกว่าค่าไซน์เป็นศูนย์ ทุกคนดูค่าไซน์คือค่า y ค่า y เป็นศูนย์ก็คือมุมพายกับมุม มุมศูนย์องศากับมุม เอ่อศูนย์องศาตรงนี้กับมุมพายถูกต้องไหมลูก หรือจะมุมสองพายก็ได้ตอบอันเดียวพอนะคะ ดังนั้นที่ไซน์ศูนย์องศาก็คือ x จะมีค่าเท่ากับมุมศูนย์กับมุมพาย โอเคไหมลูก ได้มุมศูนย์กับมุมพายนะ ต่อไปข้อนี้แก้สมการก่อนนะคะ ไซน์ x ก็จะเท่ากับลบ เด็กๆลบ เออบวกหนึ่งอยู่ย้ายไปลบหนึ่ง สองคูณอยู่ย้ายไปหารนะลูกนะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสอง หนูก็ไปมองว่าค่าไซน์ ค่าไซน์ ค่าไซน์เป็นลบหนึ่งส่วนสองเนี่ย ค่าไซน์เป็นลบลูก ถ้านักเรียนจำได้ เดี๋ยวคุณหนึ่งเขียนโน้ตให้อีกตัวหนึ่งก็คือ อ ไซน์ tan cos ดังนั้นค่าไซน์เป็นลบเนี่ยจะตกอยู่ quadrant ที่สามกับ quadrant ที่สี่ถูกต้องไหมคะ หนูก็ต้องไปมองว่าค่าไซน์หนึ่งส่วนสองเนี่ยคือมุมอะไรใช่ไหมคะลูก ค่าไซน์หนึ่งส่วนสองก็จะเป็นมุมสามสิบองศาใช่ไหม พอสามสิบองศาวาดรูปเลยนะ คุณหนึ่งจะวาดรูปให้หนูดูจะได้มองชัดขึ้น สามสิบองศา ต้องมานี้ด้วยนะ อ่ะ มุมนี้เป็นหกสิบองศา เก้าสิบมาร้อยยี่สิบโอเค เด็กๆมองมุมที่ค่าไซน์เป็นหนึ่งส่วนสอง ก็จะคือสี่เหลี่ยมตัวนี้ ประมาณสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ จะเป็นมุมอะไรลูกก็จะเป็นเท่าไหร่พายส่วนหก สองพายส่วนหก นะสามพายส่วนหก ตรงนี้สี่พายส่วนหกมุมนี้ห้าพายส่วนหกใช่ไหมคะลูก ต้องเป็นหกพายส่วนหกมุมนี้เจ็ดพายส่วนหก อันนี้แปดพายส่วนหกอันนี้เก้าพายส่วนหกมุมนี้สิบพายส่วนหกมุมนี้สิบเอ็ดพายส่วนหก ตรงนี้สิบสองพายส่วนหกนะคะเวลาหนูนับนะแล้วเมื่อกี้คุณหนึ่งบอกแล้วว่าจะตอบ quadrant ที่สามนะคะดังนั้นมุมที่หนูจะตอบคือมุมตรงนี้ลูกมุมนี้กับมุมนี้ก็คือเจ็ดพายส่วนหกกับสิบเอ็ดพายส่วนหกนะคะดังนั้นหนูจะได้เลยว่าข้อนี้หนูจะได้เป็น x เท่ากับ เจ็ดพายส่วนหกแล้วก็สิบเอ็ด พายส่วนด้วยหกโอเคไหมลูกหนูได้มุมนี้ ได้ครบเรียบร้อยแล้วหนูก็ตอบนะคะดังนั้น เซตคำตอบตอบเป็นเซตนะลูกเซตคำตอบ คือศูนย์ พาย เจ็ดพายส่วนหก สิบเอ็ดพายส่วนหกนะคะแล้วก็ปิดกาปิดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะข้อนี้นะคะข้อสามก็เสร็จแล้วนะคะไปต่อข้อสี่กันเลยค่ะลูก ข้อสี่เขาบอกว่าจงหาค่า ไซน์ สาม เอ็กซ์ cos x ลบ cos สาม เอ็กซ์ ไซน์ x เท่ากับ cos x ข้อนี้คุ้นๆนะนักเรียน คุ้นๆจากสูตรไหนสูตรนี้นะลูกอาจจากสูตรเอาโน้ตสีอะไรดีสูตร โอ้สีไม่ไหวเลยสีเข้มไปอ่ะเดี๋ยวขอ อ่ะจากสูตรลูก ลูกนะในเคสนี้เราจะใช้สูตรนี้นะคะลูกใช้สูตรนี้ ใช้สูตรที่สองนะคะก็คือไซน์ลบนะครูหนึ่งจะรวบเลยนะคะรวบประโยคนี้เลยนะคะ อ่ะโอเคก่อนรวบวิธีทำก่อนดีกว่านะวิธีทำ นะคะลอกโจทย์มาอีกหนึ่งรอบ อ่าวางนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้สูตรนี้นะคะลูกใช้สูตรนี้ นะรวบเลยนะคะลูกก็จะกลายเป็น ไซน์ สาม เอ็กซ์ ลบ x เท่ากับ cos x โอเคนะคะลูกเสร็จแล้วหนูจะได้เป็นไซน์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ cos x นะคะ จากนั้น หนูไปดูสูตร sin สอง x นะคะ sin สอง x ก็จะมีค่าเท่ากับ นะคะสอง sin x cos x นะ เราจะเอาสูตรนี้มาใช้นะคะลูก ดังนั้นข้อนี้ครูหนึ่งจะแทนค่า sin สอง x ลงไปนะลูกก็จะกลายเป็นสอง sin x cos x ย้ายข้างนะคะลูกเป็นลบ cos x เท่ากับศูนย์ พอย้ายข้างเรียบร้อยแล้วหนูจะสังเกตเห็นตรงนี้พจน์แรกมี cos พจน์ที่สองก็มี cos เราต้องใช้การดึงตัวร่วมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น cos x คูณด้วยสอง sin x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์เห็นไหม คูณหนึ่งดึงตัวร่วมนะ ตรงนี้ดึง cos ออกไปนะคะ ก็จะเหลือสอง sin x เห็นไหมคะ ตรงนี้เราดึง cos x ออกไป มันก็เลยเหลือแค่หนึ่งนะคะ ก็เป็นลบหนึ่ง พอเราได้สองวงเล็บนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาวงเล็บนี้มาเท่ากับศูนย์ เอา cos x มาเท่ากับศูนย์กับสอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะได้แก้สมการออกมาแล้ว ก็จะกลายเป็น cos x เท่ากับศูนย์ หนึ่งตัว แล้วก็ สอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อีกหนึ่งตัว หนูไปมอง cos x เท่ากับศูนย์ลูก cos x เท่ากับศูนย์ ขอ ขอใช้วงกลมหนึ่งหน่วยแหละ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งขออนุญาต copy cos ตรงนี้ไป เอามุมนี้นะ โอเค มาฝ่ายมุมนี้ จะมองเห็นกันไหมเนาะ โอ้ ได้อยู่ไหม มุมนี้ อ่ะ โอเค แล้วอย่างนี้นะ เอาเล็กๆ เล็กๆ ไป อ่า มุมนี้ โอเค คุณโน้ตตรงนี้แต่ว่าครูจะขยายให้ใหญ่ๆนะคะ เมื่อกี้คุณหนึ่งได้ cos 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 x เท่ากับศูนย์ใช่ไหมลูก คราวนี้ค่า cos เป็นค่า ค่า cos เป็นค่า x x มีค่าเท่ากับ cos x เท่ากับศูนย์เนี่ย คือค่า x มีค่าเท่ากับศูนย์ก็จะไปตกอยู่ที่มุม มุม มุมไหนเอ่ย มุมนี้ใช่ไหมคะ เท่ากับศูนย์แล้วก็มุมนี้ ดังนั้น cos x เท่ากับศูนย์เราจะได้มุมพายส่วนสองกับสามพายส่วนสองนะคะ เราไปตอบเลยนะ cos x เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับ x มุม x ก็จะเป็นพายส่วนสองกับสามพายส่วนสองนะคะ cos x ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปแก้สมการตัวนี้ลูก สอง sin x ลบหนึ่งนะคะ แก้สมการออกไปก็จะได้ sin x เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง sin x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองคือค่า y ใช่ไหมค่า y เท่ากับหนึ่งส่วนสองเอ๊ะมันเหมือนตัวเดิมเลยนักเรียนใช่ปะ หนึ่งส่วนสองเป็นบวกใช่ไหมลูกดังนั้นค่าไซน์เป็นบวกเนี่ยจะอยู่แค่ quadrant ที่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองนะคะเห็นไหมค่าไซน์เป็นบวก นะคะแล้วก็จะกลายเป็นมุมอะไรล่ะ เป็นมุม ค่าไซน์ก็จะกลายเป็นมุมสามสิบองศาสามสิบองศาก็คือมุมพายส่วนหก คุณหนึ่งว่าปากกาครูเข้มไปอ่าเดี๋ยวลดนิดนึง ก็จะเป็นมุมพาย พายส่วนหกกับห้าพายส่วนหกโอเคไหมคะลูกก็จะได้เป็นมุมอย่างนี้นะดังนั้นดังนั้นครูหนึ่งตอบเลยข้อนี้จะได้พายส่วนหกกับห้าพายส่วนหกค่ะลูกก็จะได้เป็น x x ก็เท่ากับ นะคะ x เท่ากับ พายส่วนหกกับห้าพายส่วนหกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอบเลยนะลูกนะดังนั้น ดังนั้นนะลูกเซตคำตอบ เซตคำตอบคือ นะคะคุณหนึ่งเอาไว้ตรงนี้ พายส่วนสอง พายส่วนหก จริงๆอันนี้อ่าแล้วก็ห้าพาย ส่วนหกแล้วก็สามพายส่วนสองนะคะก็ตอบเซตคำตอบ นะคะก็จะเรียงลำดับเนาะ แต่ถ้าเรียงจริงๆต้องพายส่วนหกขึ้นก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ค่อยพายส่วนสอง โอเคตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ก็ใช้สูตรสองสูตรนักเรียนดูการทำการทำโจทย์การแก้สมการตรีโกณมิติหนูดูนะคะลูกอันดับแรกเลยพอหนูได้โจทย์มาใช่ไหมคะหนูจะต้องดูว่าหนูจะใช้สูตรอะไรก่อนนะคะเอ๊ะไซน์ cos cos ไซน์อ๋อใช้สูตรไซน์นี่ไซน์ลบใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอรวบกันออกมาเห็นไหมลูกเป็นไซน์ สาม เอ็กซ์ ลบ x เจอสูตรไซน์ สอง เอ็กซ์ เราก็มีสูตรรองรับอีกใช่ไหมคะเราก็เลยได้ไซน์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสอง ไซน์ x cos x พอหนูได้สูตรตรงนี้ปุ๊บหนูก็เอาไปแทนค่าลูกพอไปแทนค่าเสร็จเอ๊ะมันมีเหมือนกันใช่ไหมคะถ้ามันมีเหมือนกันทั้งสองพจน์หนูก็ใช้การดึงตัวร่วม ในการแก้สมการพอหนูดึงตัวร่วมเสร็จหนูก็จะได้ออกมาเป็นสอง สองวงเล็บสองคำตอบอันนี้ไม่นิยมเขียนวงเล็บนะลูกพอหนูได้อย่างนี้ปุ๊บหนูก็มาแก้สมการเลยเอาตัวแรกมาเท่ากับศูนย์แล้วก็เอาในวงเล็บมาเท่ากับศูนย์แล้วหนูก็แก้สมการออกมาพอหนูแก้สมการเสร็จใช่ไหมคะหนูก็จะได้สมมติอ่ะอย่างข้อนี้หนูได้ cos x เท่ากับศูนย์หนูก็ไปดูในวงกลมหนึ่งหน่วยของเราว่า cos ถ้า cos มีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ยคือมุมอะไร นะคะจากข้อนี้หนูก็จะได้มุมพายส่วนสองกับสามพายส่วนสองใช่ไหมลูกก็คือมุมนี้กับมุมนี้นะคะ จากนั้นหนูก็มาแก้สมการตัวนี้สอง sin x ลบหนึ่งก็แก้ไปลบอยู่ย้ายไปบวกสองคูณอยู่ย้ายลงไปหาร หนูก็จะได้ sin x เท่ากับหนึ่งส่วนสองก็หันกลับไปมองวงกลมหนึ่งหน่วยอีกครั้งหนึ่งว่า มุมไซน์เท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ยคือมุมอะไร เราก็จะได้คำตอบในใจว่าอ๋อมันเป็นมุมสามสิบองศา ถ้าเป็นมุมสามสิบองศาดังนั้นถ้าเป็นมุมเรเดียนก็จะได้เป็นพายส่วนหก โอเคไหมลูกก็พายส่วนหกดังนั้นแล้วค่า ถ้าไซน์เป็นบวกก็จะตกอยู่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองนะคะพอตกอยู่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองมุมพายส่วนหกเราก็เลยจะได้ตรงนี้สี่เหลี่ยมนี้พอดีเห็นไหมคะลูกถ้ามุมเป็นบวกก็จะได้เป็นพายส่วนหกกับห้าพายส่วนหกหนูก็เอาคำตอบนี้มาตอบ เห็นไหมคะมันก็จะเป็น step ในการทำอย่างนี้ ถ้าโจทย์เขาถามแค่ค่า x เฉยๆหนูก็ตอบได้เลยว่าตอบค่า x มีค่าเท่าไหร่แต่ในกรณีข้อนี้โจทย์ถามเป็นเซตคำตอบนะคะหนูก็ตอบเป็นเซตคำตอบ คำว่าตอบเป็นเซตคำตอบคือหนูก็ใส่ปีกาลงไปแล้วคำตอบ ค่ามุมหนูก็คอมด้วยลูกน้ำก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับข้อที่สี่ นะคะสำหรับคลิปนี้ครูหนึ่งฝากไว้สองข้อนะคะก็ให้หนูเนี่ยนะคะก็ทำความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ กลับไปย้อนดูนะคะย้อนดูแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักครูในแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายนอกรอบให้ฟังโอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูหนึ่งนะคะใน Natchayathorn sorn Math ด้วยคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย